พระคาถาที่จะสวดต่อไปนี้ คือคาถาเงินล้านของพระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ท่านที่ท่องคาถานี้เป็นประจำ เห็นผลลัพธ์มาแล้วมากมาย ทั้งทำมาค้าขายร่ำรวยขึ้น เสี่ยงโชคก็ถูกรางวัลใหญ่กันเนืองๆ มีโชคลาภลอยเป็นอย่างไม่คาดฝัน ตั้งแต่หลวงพ่อยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน ดังนั้นหากท่านมีศรัทธาอันแรงกล้า ลาภผลจะบังเกิดแก่ท่านอย่างแน่นอน ขอให้สวดคาถานี้ก่อนนอน และตื่นเช้าขณะเดินทางไปทำงาน หรือเวลาที่ท่านสะดวก สวดทุกวัน อย่างน้อยวันละ9จบเป็นประจำ แล้วลาภผลเงินทอง เงินล้านจะหลั่งไหลมาหาท่านอย่างแน่นอน ขอให้ความสวัสดีมงคล ลาภผลเงินทองจงบังเกิดแก่ท่านในเร็ววันเทอญ ต่อไปนี้ ตั้งสมาธิหายใจลึกๆ3 ครั้ง แล้วตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะโอนะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะโอ นะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพหุหติ พุทธมะอะโอ นะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะโอ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพหุหติ พุทธมะอะโอ นะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพหุหติ พุทธมะอะโอ นะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิตถิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหมสัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะโอนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะโอ นะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวา สัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพหุหติ พุทธมะอะโอ นะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธัสสะ มานีมามะพุทธัสสะสวโหมสัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ